สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น HowRU ทัวร์เดย์ พิเศษนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการทัวร์เพื่อไปเล่นคอนเสิร์ตเดี๋ยว
มาทัวร์กองถ่าย
มาทัวร์กองถ่ายแล้วถ่ายให้กับอะไร
PlayStation นะครับ
PlayStation
ว้าว
ซึ่งถ้ามันเป็นงาน PlayStation อ่ะเราจะไม่มาได้ยังไงวะนี่ดู
ดูสีเสื้อ
นี่
อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมานะ
ไม่ได้ตั้งใจ
<laughs> ไม่ได้ตั้งใจมา
ปกติใส่เห็นสีน้ำเงินไหมล่ะไม่เห็น
ไม่เห็นขาวดำ
อันนี้คือสีเปิดเครื่องเลยเวลาเปิดเครื่อง PS5 มันจะเป็นสีอย่างนี้สีกล่อง
อ่า
PlayStation ก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นพวกเราเนี่ยก็จะมาเก็บบรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิตอะให้รู้ว่าแบบ PlayStation เขาทำงานกันแบบไหน
เดี๋ยวบอกก่อนว่ากิจเนี่ยมากองถ่ายตั้งแต่7 โมงละ
7 โมงเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
เลิกตี 3
อ่า
เสร็จปุ๊บ7 โมงต้องมาทางนี้ก็คือกิจไม่ได้นอน
อย่างแรกเลยเปิดแอร์ก่อนได้ไหม
อ่ะได้แต่จริงๆนะผมแอบคิด
รถ
challenge เล็กๆไว้ให้พวกเรานะเรามางานเกมใช่ไหม ผมอะอยากตั้งโจทย์เลยพวกเราอะห้ามพูดคำว่าเกมแต่ว่าเพราะมันเป็นงาน PlayStation เราต้องพูดคำว่า PlayStation
เอ้ย
ถ้าคุณพูดคำว่าเกมปุ๊บ เฮ้ยเล่นเกมกัน
โดนอะไร จะโดนอะไร
ผมยังไม่คิด
แต่ว่านับแต้มไว้ก่อน
ผมไม่เข้าใจพวกคุณเลยนะ คุณมางาน PlayStation คุณมีอะไรเกี่ยวกับ
นี่ไงกางเกงผมสีน้ำเงิน
เนี่ยสีฟ้าสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
คุณดูผมก่อนนี่หนึ่งนะ สีน้ำเงินนะ ถุงเท้าสีน้ำเงิน
อืม
แถมรองเท้ามีขอบขอบสีน้ำเงิน
กางเกงในก็สีน้ำเงิน
กางเกงในเป็นไง เฮ้ยเราเปลี่ยนกฎกันหน่อยไหม
อ้าวยังไง
ไอ้คำว่าเกมเนี่ยมันง่ายไปมันแบบ
มันไม่ค่อยพูด
เรารวบคำไปเลยให้แม่งไม่มีความหมาย
อ่ะ
คำว่าเล่นเกมไปเลย
ทั้งคำว่าเล่นคำว่าเกมและคำว่าเล่นเกม
ได้
เฮ้ยวันนี้คุณ PlayStation เอาวียัง
<laughs> โอเคโอเคก็คือเราเล่นเกม RV หรือยัง
เฮ้ยคุณ
โอเค
PlayStation ตอนก่อนนอนไหมวันนี้ เฮ้ยอยาก PlayStation Elden Ring จังเลยว่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราไปเจอโอมเราไม่บอกกฎไอโอม
เฮ้ย อ่ะโอเคเพื่อให้มันโดนคนเดียวโอเคครับเราตอนนี้เราถึงกองนะครับเราจะไม่ โวยวายนะครับพูดสั้นๆนะครับก็ผมไม่รู้ว่ากิจอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวเราเดินตามหากิจแต่ว่าตอนนี้นะผมรู้สึกว่า ผมได้ พลังงานบางอย่าง
รู้สึกว่าเดินผ่านอะไรมา
เดี๋ยว นะฮะมันรับบทง่ายที่สุดจริงๆว่ะ
สวัสดีครับ
โอมมาถึงกี่โมง
ก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่ง
มาถึงแล้วกินข้าวเลยยังไม่เจอเพื่อนด้วย
ก็ครับต้องเจอเลือดทอง
ยังไม่ไปหากิจยังไม่ไปดูกองยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นกินข้าวก่อน
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเราไม่เล่นในนี่เหรอเมเปิลอ่ะ
ฮะ
ไหนไหนเล่นเล่นโชว์ดิเล่นนานยังเล่นนานยัง
เพิ่งเล่นครับเพิ่งเล่น
เหรอ
ทั้งคำว่าเล่นคำว่าเกมและคำว่าเล่นเกม
เราไม่เล่นไหนไหนเล่นเล่นโชว์ดิเล่นนานยังเล่นนานยัง
จริงๆแล้วเนี่ย PlayStation เนี่ยเขาบอกเราว่า อย่าพูดเยอะ
อืม
อย่าไม่อยากให้ขายเยอะมัน hard sell ไปไม่ hard sell ดู
ไม่เซล
ผมแต่งเพิ่มมาดูนี่
ไม่หาเจอ
ผมว่ามันห้ามกันยากครับเพราะว่า
อยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือดผมโตมากับ PlayStation จำความได้ก็คืออยู่ดีมันจะมี PlayStation ตั้งอยู่ที่บ้าน
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่าใครซื้อแล้วไม่รู้ว่าซื้อให้ใครด้วยแต่ว่ามันเป็นของผม
อืม
feel เดียวกันปะ
feel เดียวกัน
คือแบบไม่รู้ว่าพ่อแม่ซื้อมาตอนไหน
คือสมัยผมเด็กอะเรียกว่าจะเป็นคนแบบญาติเยอะคือคนจีนอยู่รวมๆกัน
อ่า
ก็จะมีแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยเขาก็ซื้อซื้อซื้อมากลายเป็นว่าเราก็ได้เล่นตั้งแต่เล็กๆแล้วไง
แล้วอยู่ดีมึงก็ยึดมาเป็นของตัวเอง
ใช่ แล้วอยู่ดีก็มีของตัวเองคือไม่รู้ว่าของใคร
ใช่ ใช่
แล้วชอบเล่นอะไรตอนเล่นเพลงเนี่ยชอบเล่นอะไร
ตั้งแต่ยุคนั้นเลยเหรอ
เออชอบเล่นอะไรมากสุด
โจโกโบเรซิ่ง
หรอ
โจโกโบ
กี่อัน
ฮะ
แบบชอบเล่นกี่
อะไรกี่อันวะ
ผมเห็นไอ้ยี่ตูนพยายาม
อะไรกี่อันวะ
ไอ้ตูนมันพยายามนานแล้วแต่มันไม่สำเร็จ เราไปดูกิจก่อนดีกว่านะครับกิจมันนอนอยู่นะ
เอ้าไอ้มันเพิ่ง
กอง PlayStation น่ะ มันก็ต้องสนุกสนานปะ
อ้าวแน่นอนเลย
ผมเดาว่าแบบตัวละครที่เราเคยเล่น
มัสคอต
มาสคอต
อ่า
เฮฮาสนุกสนาน
สีสันอะ colorful อะ ไม่ใช่
<laughs> คนละลูกค้าคนละลูกค้าไม่ใช่
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
ยหลักทั้งคู่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกิจกันเลยดีกว่านะครับว่าตอนนี้กิจเต็มที่กับงานขนาดไหนผมเดาว่านะ มันจะต้องสนุกมากๆ เออกิจเป็นไงเพื่อนผม
เป็นไงล่ะ
7 โมงเช้า
สนุกสนาน
เมื่อกี้กูเรียกกิจมันยังไม่ตื่นเลย
กองนี้สนุกไหมล่ะ
เอางี้ กิจ ดีเพื่อน แล้วมันทำตาตกใจเหมือนเราเตรียมกันมา นักแสดงเนี่ยเวลาก่อนที่จะแบบเริ่มถ่ายจริงๆเนี่ยเขาจะมีการชาร์จพลังกันเสมอเหมือนเราจะเล่นโทรศัพท์ ROV สมมติเล่นเกมเงี้ย
โอ้ย
เล่นเกมเงี้ย
โอ้ย
อะไรเหรอ
เรียบร้อยมันพูดเลย
แพ้
มันพูด
แพ้ภูมิตัวเองเหรอ
มันพูดเอง
ก็ก่อนที่นักแสดงเนี่ยจะแบบว่า ก่อนที่เราจะเล่นเปิดมือถือเล่น
มั่วกันหมด
PlayStation
อ่า
มันก็ต้องมีการชาร์จแบต
อ่า
นักแสดงก็เหมือนกันนะครับก็จะมีการนอนมันเป็น
ใช่
culture นะครับ
เป็นการเก็บเอาแรง
ใครที่ไม่เคยดูกองถ่ายเนี่ยจะไม่รู้ว่าเฮ้ยนักแสดงทุกคนเนี่ยเขานอนก่อนนะ
อืม
อันนี้เป็นเพื่อนผมไม่ได้ทำอะไรผิดแปลกนะครับ
มาตรฐาน
โอเคงั้นเดี๋ยวรอเขาชาร์จแบตเต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาดูว่างานของ PlayStation เป็นยังไง แม่งไม่มีใครคุยเรื่องงานเลย ทุกคนมาถึงไอ้ตูนกินข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงส่งเพลงให้พี่อวินด้วยนะส่งไปแล้ว
เอ้าอุ้ยโอ้ยอยู่ดีๆคุยเรื่องงานพอกูพูดปุ๊บไม่มีใครคุยเรื่องงานปุ๊บส่งเพลงเลย
ไม่ เขาคุยกันไปแล้วไงตอนถ่ายอยู่นี่คือแบบเป็นช่วงรีแลกซ์แล้ว
อ๋อ แบบมึงมาถึงตะกี้ไอ้กิจนอนมึงกินข้าวเลย
กินข้าวอ้าวกูกินข้าวกูกินอะไรวะ <laughs> คนเราต้องกินข้าววะ
อย่าพูดถึงเงินที่เสียไป ให้พูดถึงความภูมิใจที่ได้มาก็พอ
อันนี้คือเขาเรียกว่าคำคมของ
นักเล่นเกม
นักเล่นเกมนะครับ
อะไรนะเอา
นักเล่น Game นะ
สองแต้มแล้ว
อะไรวะ
พี่แจงสองแต้ม
พูดคำต้องห้ามซะแล้ว
โอเค คือเราต้องพูดคำว่าเล่นเกมอ่ะ
อ้าวสาม สาม
คำนั้นเนี่ย ยัง คำนั้นน่ะเราต้องแทนที่คำว่า PlayStation
โอเค
เราต้องพูดคำว่า PlayStation เท่านั้นเอางี้ผู้จัดการงั้นมึง
Condition ก็คือวันนี้นะครับใครที่แพ้ ต้องเรียกแก๊ปวินเท่านั้นนะครับกลับออฟฟิศ
โอเคงั้นตอนเนี้ยผมพูดไปแล้วกี่ครั้ง
เราพูดไปสาม
พูดไป 3 ครั้งตอนนี้กินหนึ่งละโอมหนึ่ง
สาม
กูยังไม่รู้เลยตื่นมา
ไม่รู้มึงต้องรู้หมายถึงมึงต้องรู้อยู่แล้วตั้งแต่กูคิดเกมขึ้นมา
ไม่ มันไม่ได้แยกคำกันเหรอ
มันทั้งแยกทั้งรวม
โอ้ไอ้เหี้ยพวกมึงบ้าเกินไป
มึงไม่ต้องคิดหรอกยังไงก็เป็นกูเพราะตอนนี้กูนำไปแล้ว
เราไม่เตรียมกันหลังกล้องก็คือลงโทษลงโทษจริงๆก็คือถ้าเกิดว่าไอเตแพ้เดี๋ยวไอ้ก้านก็ต้องถ่ายไอเตกลับเองก็เลือกเอาว่ามึงจะถ่ายตัวเองหรือว่ามึงจะให้ก้านถ่าย
แต่ถ้าเป็นกูกูให้ก้านถ่าย
ภาพมันชัดกว่าไง
ก็ดีนะคุณภาพไฟล์จะได้เหมือนกัน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันเป็นกล้องมือถือมันไม่ได้
โอเค
กูรู้สึกไม่ชอบวงพวกมึงแล้ว
ฮะเช้าถ่ายอะไรไปแล้วบ้าง
ถ่ายซีน ร้านกาแฟครับแล้วก็มีแบบคน ถือเครื่องเข้ามา
เครื่องทำกาแฟเหรอ
ไม่กล้าพูดอะไรทั้งนั้นแหละ
เครื่องอะไร
พูดได้พูดได้
เครื่องทำกาแฟ
PlayStation เข้ามาอะไรประมาณนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าไม่ได้อ่านเบรกดาวน์อ่ะ
ตอนนี้คือโอมหนึ่งกิจสองเตสี่แต่ว่าเราจะเพิ่มความสนุกด้วยการให้หนึ่งคิดคำเพิ่มให้อีกหนึ่งคำ
คำที่ห้ามพูดอีกคำหนึ่งคือคำว่าถ่ายเพราะว่าวันนี้มาถ่ายงานไงคำนี้น่าจะหลุดบ่อย
โอ้โห
เราต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าอะไรอ่ะ
งั้นเปลี่ยนเป็นคำว่า PS5
อ่าโอเค
เปลี่ยนคำว่าถ่ายเป็น PS5
ว้าวเย้ คิดดูแค่ผมหยิบกล้องขึ้นมาก็มีคนพูดแล้ว
เรายากแล้ว
เฮ้ย อะไรมันไม่เกี่ยวกับที่ต้อง PS5 วันนี้นะเนี่ย
นี่ลิงนี่ยังไง
ก็ไม่ค่อยมีเวลา
จริงเหรอ
กูไม่ทักหรอก
คุณต้องเป็นคนที่พูดคำนั้นออกมาเพื่ออธิบายให้เรื่องมันดำเนินต่อไปได้โอเคตะกี้
เมื่อกี้เขาสงสัยไงเขานั่งอยู่คุณก้านยกกล้องขึ้นมาเขาจะถามว่าแล้วมึงถ่ายอะไรเป็นประโยคนี้
เมื่อกี้ผมจะพูดว่าแล้วมึงถ่านไฟเก่ายังร้อนรอวัน
อยู่ในรถเหรอ
ไม่เจอยิงธนูเนี่ยนะ
ไม่เจอเหรอ
เอาธนูมาทำไมอ่ะ
อาจจะจริง
<laughs> ไม่ถามเพื่อให้มันเสียหน้ากันตรงนี้ มันให้เท่าไหร่ กูให้2 เท่า ถ้ามันให้3 เท่ากลับมาหากูกูให้มึง4 เท่า วันนี้ได้ข่าวว่าพี่ PS5 พี่ PS5 อะไร แล้ว กีตาร์บนเวทีเนี่ย PlayStation ดีไหม
ตอนแรกอ่ะกูบอกให้มันโทรหามึงให้มันอ่ะถามมึงว่าเอ้ยพอดีวันนี้พี่หนึ่งบอกว่ามี ไม่กล้าพูดกลัวผิด
เอ้าเสียงไปเสียงไปไป
เร็ว
ก็เลือกเพลงถูก
กูบอกแล้วนะเราจบเพลงอ่ะไม่ต้องมีใครเลย
เฮ้ย
ต้องจบเพลงอ่ะไม่ต้องมีใครเลย
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะ
ไม่ต้องมีใคร
คือจริงๆคอนเทนต์เนี้ยไม่ต้องมา กอง PS5 ก็ได้ นั่งเล่นอยู่ออฟฟิศ
เอาจริงเกมเนี้ยคนที่
โอ้ชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้ว
จะบอกว่าอันเนี้ยคนที่เสียเปรียบอ่ะคือคนที่พูดเยอะใช่เพราะดูไอ้คนนี้
ไม่พูดอะไรเลย
สบายคุณไม่ต้องมา PS5 ผมหรอก
สบายเกิน
พอดีตอนนี้มีคนมาเรียกกิจเพื่อไป PS5 ที่หน้ากองแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูว่าการ PS5 PlayStation เครื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ
เป็นเพจที่แบบไปถ่ายตามคอนเสิร์ต แต่ว่าเขาน่าจะ
เขาไม่ได้ถ่ายให้ Three Man Down
เป็น เมื่อกี้คุณกิตพูดว่าอะไรครับ
ผมพยายามเลี่ยงมาแล้วเมื่อกี้กล้องอยู่ตรงนู้นผมไม่พูดเลยสักคำพอกล้องอยู่นี่ ผมโดนเลยหนึ่งคำเฮ้ยต้องบอกพี่ไอก่อนผม
ว่า
challenge กันอยู่
challenge เลยค่ะ
ใช่คือผมอาจจะมีคำที่กำหนดไว้สองคำแล้วว่าพวกผมอ่ะห้ามพูดสองคำนั้น
ให้มึงอธิบายดีกว่าเพราะเรา
ให้หนึ่งอธิบายเพราะผมพูดไม่ได้อะ
โห ยากนะเนี่ยยิ่งไม่ค่อยมีสติแล้วพูดจาเพ้อเจ้อ
โดนกันไปเป็น10 รอบแล้ว
แล้วถ้าเกิดเราเผลอพูดทำไงคะ
ใคร พลาดเยอะสุดก็คือต้องแก๊ปวินจากที่นี่กลับออฟฟิศที่พัฒนาการ
อ๋อสบายอยู่แล้ว
ติดรถพี่ไปก็ได้ไหม
เอาจริงเหรอครับ
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะไอ้นี่อยู่ตรงไหน
ยังไม่ได้ดู
ไปถ่ายที่ไหนมา
ครับ ครับ ครับ
มันทันละ
อะไรนะแหนมพูดว่าอะไรนะ แหนมพูดว่าอะไรนะ
Verse กับ hook verse กับ hook เล่นยังไงครับพี่
จำไม่ได้
แบบว่าเล่นเป็นคอร์ดปกติ power chord หรือว่าเล่นแบบ
power chord
โอเคครับ
จบแล้วเหรอ
ไม่แค่นี้พี่เราถามแค่นี้ครับ
อ๋อโอเคครับสวัสดีครับ ใคร ใคร ใครเป็นคนทำ
AirDrop to me.
Okay, can you please turn the AirDrop on?
Yes.
Okay, so I will drop every file to you.
Thank you, thank you.
That we shooting?
At the spot drop.
Okay, fine, no problem.
เดี๋ยวมึงถ่ายอันนี้มึงถ่ายอันนี้
อายุ
ตอนนี้คือมัน PS5 อยู่
รอบปะ
ตอนนี้คือเมื่อกี้ผม
ไว้ใจไม่ได้อยู่นะกล้องอ่ะกูบอก
กล้องไม่หันมาทางนี้ตลอดเวลา ไม่ได้
หน้ามาถึงหน้ามาถึง เฮ้ย
หายหมดแล้ว ตอนนี้นะครับก็ประมาณ4 โมงแล้ว ทั้งห้องคือเงียบมากไม่มีใครคุยกันเลย
สภาพตอนนี้คือมันกดดันมาก
ก้านถามว่า เราจะปิดคลิปยังไงดี คิดไม่ออก
ทำไมคุณพูดช้าจัง
ผมต้อง พูดไป ทีละคำเพราะว่าถ้านับคะแนนตอนนี้แล้วเนี่ย ผมน่าจะนำอยู่
เมื่อกี้คุณก้านถามคุณเตว่าเย็นนี้ PS5 NBA กันไหม แล้วคุณเตก็บอกว่า PS5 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 ก็ได้
ผิดไม่ได้ PS5 PlayStation
อยู่ไอเตรอดเฉย
ไป ตอนนี้นะครับ เราได้ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมเชื่อเลยว่าผมสามารถพูดสิ่งนั้นออกมาได้ประมาณมีเครดิตประมาณอย่างละ5 ครั้งเลย เฮ้ย
อยู่นี่
พี่ถ่ายเสร็จแล้วว่ะ
อ่ะได้
เฮ้ย กูถ่ายเสร็จแล้วว่ะ
แล้วคืนนี้จะกลับไปทำอะไร
เล่น Game มั้ย
ได้สามเดี๋ยวอีก
ผมรู้ว่ามันได้อีก
ได้อีกประมาณ15เลย
จับอีกกันจนเหนื่อยกูรู้หน้า ว่ามันคือจะ
อยากให้ไปดูย้อนหลัง นั่งตึงกันแบบ
อ่ะเอางี้ปิดคลิปคู่วัดกันไปเลยมาปิดคลิปเพื่อนปิดคลิป
ครับผม
ครับ
ปิดคลิป
ครับก็วันนี้พวกเราไปทำอะไร
พวกเรามา PS5 ครับผม
PS5 PS5 อะไรครับ
PS5 งาน PlayStation ครับผม
ใช่ครับโอเควันนี้ก็เห็นทั้งการ PS5 ของกิจ PS5 ของเรานะครับหวังว่าทุกคนจะชอบ PlayStation นี้
ก็คือวันนี้เป็นการถ่ายทำคลิปแหละ เครดิตเยอะเป็นไง เป็นคนเครดิตเยอะ คือผมมาถ่ายเสร็จแล้วนะพวกมันก็เล่นเกมกัน เกมของเราก็คือการพูดไม่ให้มีคำว่าเล่นเกมหรือว่าถ่ายเนี่ยแหละประมาณนี้อ่ะเชิญต่อ
ครั้งหน้าเราจะทำอะไรกันต่อ
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราหาPlayStation
ครับ
เพื่อ PS5 กันต่อไป
ครับ
การตัดต่อคลิปนะครับรบกวนขึ้นคำว่า PS5 กับ PlayStation และคำแปลตลอดคลิปนะครับตลอดคลิปเพราะว่าคนดูจะได้ไม่งงไงไม่งั้นอ่ะเราเล่น
ผมปิดคลิปให้เจอกันคลิปต่อไปไอเตกลับบ้านเองอย่าลืมไปดูคลิปที่ผมถ่ายเป็นแบบว่าโฆษณาออนไลน์เป็นออนไลน์นะครับก็อย่าลืมไปดูนะครับว่าคลิปวันนี้ที่ถ่ายทำไปเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงติดตามได้ทาง PlayStation Asia นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับฝากด้วยนะครับผมหลังจากนี้ก็ดูคลิปเต นั่งวินมอเตอร์ไซค์กับออฟฟิศเจอกัน
ไปดูว่าพวกมันทำอะไรกันอยู่
ไม่ใช่ นั่งมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
ตูน
มึงกลับมาเหรอ?